สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ accessory ที่จะมาเปลี่ยนหูฟังนะครับตัว KRK นะครับตัวนี้นะผมซื้อไว้ก็นานแล้วนะครับจนยางตรงนี้มันเปื่อยนะครับเคยถามซื้อไปนะครับเมื่อประมาณสามปีที่แล้วกับร้านที่ผมไปซื้อมาแล้วก็ร้านที่จำหน่ายพวกอุปกรณ์บันทึกเสียงต่างๆเนี่ยไม่มีใครนำเข้าอะไรมาขายเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสายสัญญาณตัวนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ดีละนะครับมันเสียแล้วก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะครับทีนี้ก็เลยไปเจอร้านค้าออนไลน์นะครับแอปสีส้มนะก็เลยสั่งมาสองอย่างนะครับก็คือเป็นโฟมหูฟังนะครับแล้วก็เป็นสายสัญญาณนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นโฟมฟองน้ำนะครับต่อไปก็จะเป็นตัว สายสัญญาณเนาะตรงนี้มันจะเป็นของที่มันไม่ได้เป็นของบริษัทเขาโดยตรงนะครับก็จะเป็นของที่ทำขึ้นมาทดแทนนะครับทีนี้เรื่องของคุณภาพเนี่ยผมไม่นับละกันเพราะว่าเอาแค่ใช้งานได้แทนทดแทนตัวเดิมก็โอเคแล้วตัวนี้เป็นสายสัญญาณนะครับนี่เรามาดูเนื้องานสายสัญญาณที่เป็นแบบสปริงแบบนี้นะครับหัวแจ็คตัวนี้นะครับเราจะเสียบเข้าไปที่ตัวหูฟังนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราลองเสียบดูก่อนนะว่าใช้ได้หรือเปล่าเทียบดูก่อนนะ อ๋อใช้ได้ครับแต่ตัวข้อมันจะสั้นกว่านะครับตัวของแท้จะอยู่ข้างซ้ายนะครับอ่าของแท้จะอยู่ข้างซ้ายมือนะครับข้างขวาจะเป็นของที่เพิ่งสั่งเข้ามานะครับมันจะสั้นกว่ากันนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันก็จะมีข้อที่เลยออกมานะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้เนี่ยล็อกแล้วส่วนข้างนี้ก็จะเป็นตัวที่มากับหัวแจ็ค หกจุดสามห้า นะครับเป็นแบบเกลียวเหมือนของแท้เลยนะครับเวลาที่เราเอาไปใช้ mix เพลง mix อะไรพวกนี้นะครับ Audio Interface มันจะใช้เป็นแจ็คใหญ่แบบนี้เหมือนของที่มากับตัวหูฟังเลยอันนี้เราจบเรื่องสายแล้วนะครับเรื่องสายนี่ใช้ได้เลยนะครับปกติเลยส่วนตัวฟองน้ำฟองน้ำตัวนี้มันมีปัญหานะครับมันเปื่อยตั้งแต่ สี่ห้า ปีแรกที่ใช้นะครับก็เปื่อยแบบใช้งานไม่ได้เลยครับอันนี้ผมซื้อแบบที่มันอ่าเหมือนของที่ติดมากับหูฟังเลยนะครับตัวนี้นะเป็นแบบย่นๆนะมันจะมีให้เลือกนะครับเป็นแบบหนังย่นกับแบบที่เป็นหนังเรียบนะครับนี่ผมเลือกเป็นแบบหนังย่นมาอันนี้เดี๋ยวเราแกะของที่มันติดมากับตัวหูฟังนะครับอ่ามันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับแกะออกมา มันจะเป็นขอบพลาสติกนะครับตรงเนี้ย ขอบพลาสติกแข็งตัวนี้จะมาเป็นโฟมแล้วก็มีกรอบขอบพลาสติกด้วยเดี๋ยวเรามาใส่กันดูนะฮะ จริงๆเขาจะมีฟองน้ำที่อยู่ด้านบนนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ กดให้ให้ครบทุกด้านนะครับ โอเค เขาจะมีเป็นเขี้ยวนะครับตรงนี้รอบๆมันจะเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวนะครับเราก็จะเอาตัวที่เป็นขอบตรงนี้สวมเข้าไปในเขี้ยวนะครับ อันนี้สวมเข้าไปเรียบร้อยนะครับมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับนี่นะครับ โอเคเลยนะครับ เพราะว่าหูฟังตรงนี้ตอนที่ผมซื้อมันเป็นแบบ close นะแบบ close ก็คือเวลาที่เราสวมเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงด้านนอกนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อในแอปสีส้มนะครับ ทั้งสายทั้งตัวฟองน้ำนะครับ เพื่อนๆก็ลองคีย์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับ ของผมจะเป็น KNS หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในนั้นมันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมจะวัดตัวขนาดของความกว้างของฟองน้ำเนี่ยไป แล้วก็เส้นรอบวงตรงนี้ไป ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้เหมือนของใหม่เลยนะครับ แบบเนี้ยเป็นหนึ่งคลิปรีวิวนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนฟองน้ำหูฟัง ยังไงขอบคุณมากที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ